คนที่อ้วน คนนี้เป็นของคุณนะคะ แมวสามสีตัวเมียตัวนี้เป็นของคุณนะคะ
จะสั่ง
ฉันไม่อยากเป็นของคุณแล้ว คุณไม่ต้องเป็นของฉันแล้ว ฉันเหนื่อยเลี้ยงเธอ ยายก็หลับเพิ่งตื่น โอ้ย
ไม่ใช่แต่ละคน
อืม ตาต้องเบิกกว้างอะไรเบอร์นั้น
ส่องทุกอย่างที่เป็นรูเห็นอะไรก็ส่องทั้งหมด ไม่หมดนะ
กี่ทุ่มแล้วสี่ทุ่มยี่สิบสี่ค่ะ สวัสดีคุณประเทืองนะคะ ใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้างคะ หนาวหรือยัง สาวดาพากินพาแซบอยู่กทมนะคะ เมื่อตอนเย็นยังถามกันอยู่เลยว่าอยู่ตรงเนี้ย มันไปไหนแล้ว <coughs> นี่เธอบอกว่าแปลกๆ
ตรงนี้ใช่ไหม ผลงานถ่ายเรากับผลงาน
ทาแล้วจ้า
ได้ดูสิ ผลงานโบแดง
สาวแขกนะฮีน่ะ
เปิดแอร์ก็จะคานกี่โกยเจ้
อืม ระบายอารมณ์ มันเหงามันเปลี่ยวหัวใจยังไงไม่รู้ ก็เลยต้องกัดระบาย
จ้า
นี่ได้สูตรมาใหม่อีกนะจ๊ะ โหนผ้าม่านจ้ะ โหนผ้าม่านเกาะประตู หลานสาวยาย โหนผ้าม่านกูนึกว่านาตาชาโรมานอฟ นึกว่ามิตรชัยบัญชาโหนคอปเตอร์
ตัวก็ไม่ใช่น้อย
ตัวไม่ใช่น้อยๆ โอ้ย
เกิดจะสนุก
โหนผ้าม่านยายเอ้ย โหนผ้าม่านกระโดดตะกุยประตูเก่งจัด ถามว่าอยากออกไหมไม่จ้าเล่นเฉยๆจ้าแล้วก็ไปมุดผ้าม่าน เดินผ้าม่านวนไปวนมาสวยจัด
แบบเนาะโชว์ตัว
นาง นางแบบผ้าม่าน มุดผ้าม่านทีคนมองทั้งบางอะ
สวยง่าย
เสร็จปุ๊บก็จาม ก็ไอคอกคอกแคกแคก ฟุดฟัดฟุดฟัด
เข้ามาก็ด่าพ่อตีแม่บอก
น้องสุดแลแพ้ฝุ่น
เข้ามามาระบายอารมณ์
เข้ามาก็มาระบายอารมณ์ใส่พ่อใส่แม่กัดกล่อง กัดที่นอน ไม่ต้องมาหูผึ่งเลย ฮึ
รอก่อนก่อน
ฮึ เอาละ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 
อยากเล่น
เอาละ ฮึ อืมอืม ถ้ามองนั่นมองนี่นี่สังเกตการณ์นะจ๊ะนั่นน่ะ
ดู
อืม
ไม่มองเลย
มองไม่ได้ใหญ่ มองดิวันนี้หนูดุมันทั้งวันเลยดื้อ
โอ้ย
ดื้อมากอ่ะ อืมมันเห็นแม่คุมผ้าห่มเลย เออ เอ้า
ตบกูซะบ่
ตกใจแม่คุมผ้าห่ม มุดเข้าไปแล้วเถอะ มุดเข้าไปแล้ว เอ้า เอ้า โอ้ยลูกบ้า มุดเข้าไปทำไม มันเห็นแม่หมีคุมผ้าห่มไม่ได้นะนี่
ตบกูซะเนาะ
เป็นไรไม่รู้ อะไรอะลูก อ๋อมุดเข้าไปอยู่กับเขาอีก โอ้ย อะไรคะ สุดสวย อืมเอาเอา เอาอย่างมองผ้าห่ม คุมผ้าห่มคุมโปงมันสนใจไง <laughs> ลุงสั่งอะไรให้บ้างอะ
ต้มก๋วยเตี๋ยว
เท่าไหร่
สองร้อย
<coughs> กูถามข้าวต้มอะ
สอง เอาไหมล่ะเอาไหม
หิวดิ